อย่ามัวนอนตื่นสาย อย่าได้อายทำกิน อย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่ว อย่าไปมั่วกับอบายมุข อย่าไปชิงสุขก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าเลือกคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่ผู้อื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าไปชื่นชมคนผิด อย่าไปคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระสงฆ์เจ้า อย่าขลาดเขลาเมื่อเรามีทุกข์ อย่าไปสนุกกันจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าไปพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดเราจะดี มีหลักมีฐานเพราะชาวบ้านช่วย ชาวบ้านจักสุขสวยเพราะมีวัดขัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยจะอำนวยชัย ช่วยกันมาช่วยกันไปสุขใจเอ่ย ผืนแผ่นดินถิ่นป่าสายธาราภูมิปัญญาพระพุทธศาสนา โปรดช่วยกันรักษาสืบสานเอาไว้ให้ลูกหลาน ก็ขอความเจริญสุข และความเจริญในธรรม ก็จงบังเกิดมีกับศรัทธาพ่อศรัทธาแม่ญาติโยมพี่น้องลูกหลานทุกคนทุกท่านท่านผู้นำหมู่บ้านชุมชนตำบลอำเภอ ท่านนายก เอาวันนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้ น้อมนำหลักธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาชี้แจงแสดงเทศน์ ให้ญาติให้โยมได้ฟังกัน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุตรดิตถ์สวท เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เป็นประจำทุกเช้า คณะพระสงฆ์ ก็ได้ จัด เนื้อหาสาระ ให้ญาติให้โยมได้สดับรับฟังกันโมทนาบุญกับโยมที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชม ทาง เฟซบุ๊กไลฟ์หลายๆคนหลายๆท่านด้วยกัน ลูกจารุวรรณก็ดีคุณโยมกันก็ดี ริมฟ้าพาวเวอร์ และก็คุณโยมประมวลคุณโยมน้ำเงิน คุณโยมบุญยนุชผู้หญิงโชคดีเศรษฐีพันล้านโมทนาสาธุนะจ๊ะ ให้สมจิตสมใจสมปรารถนา วันนี้เป็นวันพระโยม เป็นวันธรรมัสวนะเป็นวันพระ ขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบ นะ อ้าวคุณโยมธัญพัฒน์นะกราบนมัสการหลวงพ่ออ่ะสาธุสาธุ ให้โชคดีมีชัยกันทุกคน วันนี้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ก็คงจะได้มาพูดถึงเรื่องของ บุญนี้ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของเรา บางทีบางท่าน บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ อะไรก็บุญ <laughs> นู่นก็บุญนี่ก็บุญ บุญนี้เป็นพลัง เป็น สสารที่สำคัญของชีวิตและจิตวิญญาณของมนุษย์ มนุษย์เราเกิดมาในโลกนี้ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใดก็ตาม ทุกคนอาศัยบุญกรรมนำแต่ง ให้ได้มาเกิดแต่ละถิ่นแต่ละที่ ตามบุญตามวาสนา ของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ทำบุญที่แตกต่างกันไป อย่างพวกเราชาวพุทธเราก็ทำบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ศาสนาอื่นๆเขาก็มี นะมีการเข้ามัสยิดมีการเข้าโบสถ์ สวดมนต์ไหว้พระ มีการรักษาประพฤติปฏิบัติตามกฎบัญญัติต่างๆที่แต่ละศาสดาได้ทรงสอนเข้าไว้ แต่พวกเราชาวพุทธนี้ญาติโยม สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ทรงให้เราประพฤติปฏิบัติ น้อมนำเอาเนื้อหาสาระธรรมะเอามาใช้ในการดำรงชีวิต เขาเรียกว่าให้ดำรงชีวิตอยู่กับบุญ รักษาศีลเป็นบุญเจริญสมาธิเป็นบุญเจริญปัญญาเป็นบุญ ศรัทธาสิ่งที่ถูกต้องดีงามนั้นเป็นบุญเป็นกุศล ฉะนั้นนี่เราถ้าเรามีบุญอยู่สม่ำเสมอใจของเรา อยู่กับบุญอย่างสม่ำเสมอก็ถือว่า เราเกิดมาในโลกนี้ เราได้กำไรชีวิต นะ <laughs> ได้กำไรชีวิต กำไรชีวิตของเรานั้น บางคนบางท่านก็อาจจะบอกว่าการได้เกิดมาแล้ว เราได้อยู่ได้กินได้เที่ยว ได้ไปตรงนู้นตรงนี้ได้เดินทางไปต่างประเทศได้ไปดูสถานที่ ที่มีความสวยสดงดงามระดับโลก ได้นั่งเครื่องบินไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้ว บอกว่าเป็นกำไรของชีวิต <laughs> ไม่แน่อยู่อาจจะไม่ได้กำไรนะ <laughs> ไปอย่างนั้นอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำไป <laughs> เอ๊ะเป็นยังไงมันน่าจะได้กำไรนะหลวงพ่อ กำไรของชีวิตที่แท้จริงก็คือว่า เราได้นำร่างกายที่พ่อแม่ให้เรามา ท่านเลี้ยงดูเรามากว่ายี่สิบปีให้เจริญเติบโต นะ ส่งให้เราได้เราเรียนเขียนอ่าน เต็มที่เต็มกำลัง แต่พอเราเรียนจบมีงานทำเราก็แสวงหากำไรให้กับชีวิต บางคนก็ไปเลยนะสุดหัวสุดหาง <laughs> ไม่กลับมาเหลียวมาแลนะดูพ่อดูแม่ ร่ำรวยยิ่งใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์ ก็เพลิดเพลินอยู่ในลาภในยศในสุขสรรเสริญ ในสิ่งเหล่านั้นบางคนลืมบ้านเกิดเมืองนอนมาทีนี่โอ้โห รู้สึกว่ามาดมันเท่เหลือเกิน เรียกว่าเท้าแทบจะไม่ติดดินนะมองนี่ข้ามหัวข้ามหูไปหมดนะ ก็บอกว่าฉันเกิดมาแล้ว ฉันได้กำไรชีวิตแล้ว ฉันได้มีเงินมีทองมีข้าวมีของประสบความสำเร็จของชีวิตแล้วแหละนะ บางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นบางคนลืมไปเลย โยม ลืมบุญไปเลยนะ ไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่เข้าใจ ทิ้งไปเลย เพลิดเพลินอยู่กับลาภยศสุขสรรเสริญ อยู่กับคฤหาสน์หลังใหญ่หลังใหม่อยู่กับที่อยู่กับทางอยู่กับสวนโน่นนี่นั่นนะ เพลิดเพลินจนไม่มีเวล่ำเวลา ที่จะให้กำไรกับชีวิตอย่างแท้จริง กำไรของชีวิตชีวิตแปลว่าความเป็นอยู่นะชีวิตแปลว่าจิตนะ กับจิตใจของเราไม่มีโอกาส เห็นว่าการเข้าวัดเข้าวาการทำบุญทำทานเป็นเรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องของคนโง่ <laughs> ก็อาจจะ ทำให้โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ได้เราไม่มีโอกาสเราไม่มีเวลา ทำบุญตรงโน้นตรงนี้ก็พอแล้ว แต่การที่เรามาวัดเนี่ยโยม สมัยครั้งพุทธกาลวัดเชตวันมหาวิหารมีเนื้อที่เป็นพันๆไร่อยู่ หลวงพ่อไปเที่ยวมา <laughs> ไปศึกษาดูงาน สามครั้งแล้ว มีบริเวณที่กว้างใหญ่ไพศาล ทุกวันโกนวันพระมีคนเดินทางเข้าวัดหรือวันปกติเนี่ยเข้าวัดไปฟังเทศน์ฟังธรรม ไปสวดมนต์กับพระสงฆ์องค์เณรญาติโยม คนแต่เก่าแต่ก่อนเขาจึงมีปัญญารู้เห็นธรรม เพราะไม่ถูกความโลภความโกรธความหลงมันครอบงำอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีเนี่ยโยม เป็นเศรษฐีใหญ่ อ่าเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะทุกวันพระ ถือศีลอุโบสถ นะศีลแปด ทุกวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำอย่างนี้เป็นต้น <laughs> ก็พากันเข้าวัดเข้าวา ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกลับมาก็บริหาร ธุรกิจหน้าที่การงานของตนให้เจริญรุ่งเรือง และยังมีกุศลศรัทธาเนี่ยปวารณาตัวว่าเมื่อพระสงฆ์ต้องการสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้แจ้ง ขอให้บอก คืออนุญาตนะ คือภาวนาตัวเข้าไว้ว่า ขออุปถัมภ์ค้ำชูพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ และท่านก็สร้างโรงทาน ทำโรงทานตลอดทุกวันโยม เอาไว้ที่หน้าวัดนั่นแหละ ใครปรารถนาอยากจะได้อยากจะกินจะชิมอะไรก็ตาม ก็จะมีให้อยู่ให้กิน สำหรับยาจกเข็นใจวณิพกขอทาน ก็สามารถมากินได้ตลอดเวลา ด้วยความที่อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีนั้น ท่านมั่นในคุณของพระรัตนตรัย มั่นในคุณของบุญกุศลญาติโยมนะ ท่านก็เออทำ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะ ท่านก็จะทำ ทำบุญทำทานทำการกุศลอยู่เป็นประจำ ไม่ได้ละไม่ได้เว้นญาติโยม เนี่ยฉะนั้นเนี่ยพวกเราท่านทั้งหลาย หลวงพ่อถึงบอกว่าแบ่งเวลาให้กับบุญบ้างนะ <laughs> บางคนบอกว่าฉันก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ฉันก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปปล้นไปจี้ไปลักขโมย ไม่ได้ไปผิดศีลผิดทานผิดธรรมผิดลูกผิดเมียไม่ได้กินเหล้าเมายา ไม่ได้ไปโป้หมดมดเท็จฉันก็อยู่ของฉันเฉยๆนี่แหละ แต่ฉันไม่ว่าง จะไปนู่นไปนี่ไปวัดไปวาฉันไม่ว่าง จะสวดมนต์ไหว้พระนี่ฉันไม่ว่างฉันไม่ชอบ แต่อยู่อย่างนี้ดีแล้วเป็นอิสระก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ไปขอข้าวใครกิน อย่างนี้ญาติโยม เขาเรียกว่า กินบุญเก่า นะ ประมาทมัวเมากินบุญเก่า เดี๋ยวพอบุญหมด บุญเก่าที่เคยทำมามันหมดบุญใหม่ก็ไม่มี บั้นปลายชีวิตบางคนบางท่านนี่แย่เลยนะโยมนะ เออแย่ ลำบนลำบาก อยากแค้นเข็นใจเหลือเกิน <laughs> เพราะอะไรบุญมันไม่ส่งเสริมไม่เพิ่มไม่เติมไม่สนับสนุน คราวนี้เกิดมาใหม่ก็โน่นละโยมยาจกวณิพกขอทาน ต้องลำบนลำบากยากแค้นแสนเข็ญ โอ้ไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ อ้าวคุณโยมขวัญจิตคุณครูพัชรีชูช่วยอาเจริญพรจ้ะ สาธุวันนี้วันพระเจ้าข้าเอ้าโมทนาบุญนะ อย่างไรแล้วก็ฝากเขาไว้ญาติโยมอย่าทิ้งวัดวาอาราม หลวงพี่หลวงพ่อก็ช่วยกันด้วยนะ ดีแล้วคุณครู พัชรีตัวนี้วันพระเตรียมตัวไปวัด ในหนึ่งปีเนี่ยมีวันพระอยู่ทั้งหมดสี่สิบแปดวันพระโยม ในสามร้อยหกสิบห้า นะสามร้อยหกสิบห้าวันมีอยู่สิบ สี่สิบแปดวันพระ <laughs> อ่าคุณโยมปราโมท ทั้งมั่งมีคุณโยมสิริพรแสงรัศมีอโมทนาบุญด้วย นะโยมนะ ทีนี้ใครจะตัดใจ ใครจะทำใจเขาจะเข้าใจ ได้เข้าไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา คุณโยมกฤษณาจากเชียงรายกับนมัสการหลวงพ่อสาธุเจ้าค่ะ เสียงชัดเจนดีมากจิตใจใสๆฟังธรรมะทุกเช้าค่ะอโมทนาบุญด้วยจ้ะ <laughs> อ้าวคุณโยมประโมททางมังมีสาธุครับอาโมทนา นิรญาติโยม เอาเวลาเราไปวัดเนี่ย เขาบอกว่าไปวัดจิตวัดใจวัดสติวัดสมาธิวัดปัญญาวัดคุณงามความดีวัดบุญบารมีของเรา นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าวัด เป็นที่อยู่ที่อาศัย นะแล้วไปแล้วก็ต้องมีวัตระแปลว่าข้อประพฤติปฏิบัติในการเข้าวัดปฏิบัติธรรม บางคนอยู่วัดไม่ถึงวัด บางคนเข้าวัดไปไม่ถึงวัด <laughs> เอ่อเพราะอะไรไปแล้วบางทีบางครั้งก็ไปจ้องจับผิดคนโน้นไปจ้องจับผิดคนนี้ ของอันนั้นฉันเอามาพระจะฉันไม่นอปัจจัยฉันถวายไปพระจะไปใช้อะไร บางคนก็เลย ไปจดจ่อจดจ้องอยู่กับสิ่งเหล่านั้นจิตใจก็มีโลภะโทสะโมหะ พอเกิดอะไรขึ้นนิดๆหน่อยๆโมโหโทโสด่ากราดทั้งศาลา <laughs> แล้วกลับไปก็ไม่ชอบคนโน้นไปชังคนนี้ เวลาเราเข้าวัดบางวัดท่านเขียนไว้หน้าวัดเลยโยม เขียนว่าไงบอกว่าเขตอภัยทาน นะ เขตอภัยทานเข้ามาแล้วทุกคนต้องให้อภัยกัน จะถือโทษโกรธเกลียดกันมาไม่รู้กี่ร้อยปีพันปีก็ตามทีเถอะนะข้ามภพข้ามชาติก็ตามที เมื่อเข้ามาในวัดแล้วเนี่ย เราจะต้องอภัยให้ซึ่งกันและกัน ไม่ถือโทษไม่โกรธเกลียดไม่เกลียดแค้นไม่อาฆาตไม่พยาบาท ปล่อยจิตปล่อยใจวางใจเขาเรียกว่าอุเบกขา <laughs> มีอุเบกขาเอาคุณโยมพี่อ้อมกราบอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุสาธุอาเจริญพร เนี่ยญาติโยม เราก็พยายามเพียรด้วยกระทำด้วยนะ อย่ามัวช้ารีราโอเอรังเลใจนะ ผัดวันประกันพรุ่งกันอยู่ ให้ขอ ว่าวันนี้ดีที่สุดแล้ว ตะวันนี้ก็ไปแล้วผ่านไปแล้ววันข้างหน้าก็ยังมองไม่เห็นว่าจะเป็นยังไง บางทีก็คาดการเขาไว้แต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนคาดหวังคาดการก็ได้นะโยมนะ เออฉะนั้นนี่เราก็ทำวันนี้ของเราแหละให้มันดีนะ ก็เพียรพยายามก็แล้วกัน ถึงบอกว่าวันพระก็สนใจหน่อย อย่างไรมาไม่ได้ก็อธิษฐานจิตว่าวันนี้วันพระ อธิษฐานจิตรักษาศีลอธิษฐานจิตเจริญจิตตภาวนา หรือจะอธิษฐานจิตทำบุญถวาย อ้าวมีกระถังมีกระปมกระปุกก็หยอดเข้าไว้ทุกวันทำบุญให้ทาน เมื่อเรามีโอกาสไปวัดไปวาหรือไปตรงไหนสถานที่โรงพยาบาลเด็กอนุคมนุเคราะห์ จะเอาไปบริจาคก็ได้นะโยมนะ <laughs> เก็บบุญของเราทุกวันวันละบาทละบาทละบาทปีหนึ่งก็ได้สามร้อยหกสิบห้าบาทแล้ว นะโยมนะเออ ถ้าสิบปีจะได้เท่าไหร่มันก็ได้เพิ่มขึ้นนะ <laughs> บุญของเราก็ตักตวงใส่จิตใส่ใจไว้สม่ำเสมอนะ อ้าวคุณโยมพี่โอ๊ตอโมทนาสาธุนะ อ่ะจังไรแล้วก็ขออนุโมทนาบุญแก่ญาติโยมนะทุกคนทุกท่านวันนี้วันพระ ก็ไปทำบุญกัน หรือไม่ทำบุญก็ทำใจให้เป็นบุญก็แล้วกัน <laughs> มาไม่ถึงวัดภารกิจโน่นนี่มันเยอะนะ ก็เอาใจของเราให้เป็นบุญนั่นแหละประเสริฐแล้วนะโยมนะอ่ะวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ว่าบุญที่ทำกรรมดีที่เราสร้างไม่ห่างหาย บุญจะติดใจกายเป็นสุขทุกสถานเมื่อตัวเราตายบุญไม่หายไปตามกาล บุญจะคอยบันดาลความสุขให้เราทุกวันเวลา อ่ะก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีส่งผลดลบันดาลให้ญาติโยมมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดอาถรรพ์ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ให้ห่างไกลจากไข้โควิด มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร